สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยาย
จ้าจ้าเสตำหมักยอ
อ๋อ ยายจะตำหมักยอนะคะคุณผู้ชม
เออ ถ้ามากินน้ำกันเด้อ ตำหมักยอ
แต่ว่ากินน้ำกันเด้อปะนะ
อืม
มาเด้อคุณผู้ชมเอ้ย อยู่ไกลอยู่ไกลกะมาขับรถมา
เนี่ย
ยายกำลังสิตำหมักยอจ้ะ
เออ
ค่ะจริงๆแล้วก็ตำไว้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะได้สิร่วมกันพะนะ
เออ เออ
หมักยอที่ไปเก็บมาเมื่อนั้นแหละค่ะคุณผู้ชม แกตำกินทุกวันเลยค่ะ
อืม
มีประโยชน์ต่อสุขภาพพะนะ เป็นยาพะนะ ดู
อย่า
ดูซิว่ายายจะตำใส่อะไรบ้างนะคะคุณผู้ชม สูตรยายเมงนะคะ เม็ดมันกินไม่ได้ใช่ไหมเม็ดมันอะ
อืม
กินไม่ได้เนาะ ค่ะคุณผู้ชมนี่คือยาย <laughs> ที่
นี่ไหน
นายกินไม่ได้เนาะ
กินได้อยู่คือกันนั่งบ่ใส่
เออกินดูดๆใช่ไหม
อืม
<laughs> กินดูดๆ
เขา ตำเท่าเก้าโบราณเพิ่นตำหอดในใส่เนาะ
แล้วลองลองในใส่สิยาย
เออห่างบ่เอาใส่
ลอง เหรอลองดิลองเลยลองเอาลองลูกนี้สิลองสับสับดูโอเคตอนนี้จะตำพริกนะคะตำพริกค่ะ
เออ เอาพริกใส่ ตำมาพริก
ไหนมดแดงอยู่ไหนนะ
เกียใส่
ใส่เกลือ
เกียใส่
เกลือใส่นิดนึงนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะยายก็ ไปผ่าตัดมาก็
เอาหมักยอใส่ดิบัด
เออค่ะมันยอใส่ <laughs> ไปผ่าตัดมาแล้วก็ต้องใส่แว่นนะคะ
ตำมักยอ
ตอนนี้มองเห็นชัดเลย <laughs> โอเค เอามะยอใส่ตามตำ
น้ำปลาร้าใส่
ปลาร้าใส่ปะนะ เสร็จนิดเดียวก็ตำนิดเดียวค่ะคุณผู้ชม
ปลาร้าใส่ มดแดงใส่
มดแดงอันนี้แม่มดแดงใช่ไหม
อืม
คุณผู้ชมนี่แม่มดแดงที่ไปคั่วแล้วนะคะ
นี่มดแดงขัวแล้ว
เวลาไป นี่นี่ค่ะ
เสียใส่
ใส่เพื่อให้เปรี้ยวนะคะแต่มะนาวไหมคะ
ผงชูรส
ผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะแล้ว
มะนาว
นิดเดียวพอแล้ว
มะนาวอยู่ทางไหนเป็นหรอ
โอเคเอาเอาไหมมะนาว
มะนาวใส่ รวมกันมา
เอารวมกันก็ได้ค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้คือที่ตำไปเมื่อกี้นี่นะคะ บอกให้ยายมาตำให้คุณผู้ชมดูว่าคุณยายใส่อะไรบ้างก็ใส่ธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือใส่มะ มดแดง มดแดงนี่เอาไปคั่วแล้วนะคะ มดแดงนี่สุกแล้วนะคะแม่มดแดงมันจะมีความเปรี้ยวนะคะคุณผู้ชม อ๋อใส่อันนี้ด้วยค่ะใส่ ใส่มะเขือด้วยค่ะ มะเขือเหลืองไหนล่ะ
นี่เขียเหลียงกับปาดใช่
อ๋อใส่มะเขือเหลืองด้วย เอาโชว์คุณผู้ชมหน่อยใส่มะเขือเหลืองไหนมะเขือเหลืองอ่ะ โอ้ย อืมอร่อยอยู่ถ้าคุณผู้ชมก็คือใส่ ใส่มะเขือเหลือง
เอาอย่างใส่อีก
อ๋อใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงอืมน้ำปลาร้า ปลาร้าอีกหน่อย
ปลาร้าใส่อีกก็น้อยติ
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมคะนี่ค่ะคือมะเขือ มะเขือเหลืองนะคะ
มาเขียเออ
แล้วก็ใส่ มดแดง นะคะปรุงนี่แหละใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรสธรรมดา คล้ายๆตำส้มตำนะคะค่ะ มันก็จะออกมาเป็นเหมือนเมี่ยงเป็นเมี่ยงตำเมี่ยงค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่กินเมี่ยงค่ะคุณผู้ชม <laughs> กินเมี่ยงกับยาย กลางวันคุณผู้ชมคะนี่นี่นี่วิทยุของยายนะคะสเตอริโอของยาย เมืองยายกับไปเปิดฟังอยู่หลังบ้านลมเย็นๆพัดมานี่แหละ ฟังหมอลำฟังข่าวโอ้เอา ฟังข่าวเพิ่นนี่แหละค่ะ หลังจากไปวัดมาแล้วนะคะคุณผู้ชมทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นตอนนี้ฝนตกมาก็ไม่ต้องรดน้ำสวนสบายเลยค่ะ ไปทำมีเวลาไปทำอย่างอื่น แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวค่ะคุณผู้ชม อุ้ยขูดค่ะขูดแน่หลายเสียงดังแห้ง
เอา
โอเคขอบคุณค่ะคุณผู้ชม
เอา อร่อย
อร่อยไปละ ขอบคุณนะคะตำมะยอค่ะขอบคุณค่ะ
กิน
ลองมาตำดูค่ะตำไม่ยากเนาะถ้ามีมดแดงจะอร่อยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณคุณยายค่ะสำหรับสูตรตำมะยอนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ